มาครับผมวันนี้เนี่ยจะมาสอนเทคนิคการเล่นนาครอส jungle นะครับผมก็เทคนิคการฟาร์มเนี่ยแนะนำให้อัพสองมานะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ก็นาครอสเนี่ยแนะนำให้ฟาร์มเริ่ม blue นะครับไม่ควรไปเริ่มแดงนะเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็พอ ยี่สิบเจ็ด วินะครับให้เราทำการสไลด์ไปนะครับเพื่อให้ skill สองมันรี cooldown มาเร็วกว่าเดิมนะครับ พอ สามสิบ วิเราก็กดโจมตีแล้วครับแบบนี้นะเทคนิคการฟาร์มนาครอสง่ายๆมากครับ อันนี้เนี่ย passive ของนาครอสนะครับเมื่อนาครอสทำการโจมตีครบสี่ครั้งนะครับนาครอสจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อนาครอสใช้ skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองหรือ ulti นะครับนาครอสจะตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมากๆเนี่ยครับ passive ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เจ้าตัวนาครอสเก่งในเรื่องต้นเกมนะครับเพราะว่าถ้านาครอสมันมี skill หนึ่งหรือ skill สองเนี่ย คือนาครอสมันเก่งเลเวลเลเวลสองเนาะคือมันมีสอง skill อ่ะในช่วงต้นเกมถ้าไปงัดก็คือตายแน่นอนครับ เนี่ยเช่นคิกซี่นะครับโดนงัดไปปึ๊บปึ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะเห็น part passive ของเรามันเด้งตลอดเวลาเลยนะครับคือมันจะไม่หายเลยนะ ส่วน skill หนึ่งของนาครอสนะครับก็จะเป็นการงัดศัตรูนะครับเพื่อสร้างจังหวะนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็จะงัดลอยๆนะ ส่วน skill สองของนาครอสนะครับก็จะเป็นการกวดศัตรูนะครับ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่เป็นหมู่หรือว่าอะไรนะแต่ถ้าอยู่ในระยะของ skill สองของนาครอสนะครับแบบเลือดเลือดฮีโร่ของเขาอ่ะสอง สองตัว low เท่าๆกันนะ ถ้านาครอสไปกดสองแล้วก็กดโจมตีปกตินะครับก็ ก็คือแบบคือมันจะตายเป็นควบสองเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถ solo lane ลูบูได้เลยครับเพราะว่าลูบูเขาใช้ skill หนึ่งไปนอนเมื่อกี้อันนี้คือข้อดีของการนับ skill นะครับ จะทำให้เรา กล้าเล่นในช่วงระยะสั้นๆนะครับ อันนี้ก็มาเก็บมังกรเล็กตามปกติเลยนะครับ โอเคเหมือนเขาจะอยู่ blue นะแล้วเลน blue เราก็น่าจะกันได้ด้วยนะครับเพราะว่าแรดกับเลือดไฮยาเตะยังเต็มอยู่นะอันนี้จะเป็นลายเดินของคิกซี่ครับเราก็มาดักไว้นะ เนี่ยครับอืมมาแล้ว ตอดได้นิดนึงนะครับไม่น่าไม่น่าจะตายนะดูทรงละ โอเค คืออย่างนี้เนี่ยเราก็ไปรอเข้าบูได้นะครับผม เหมือนคิกซี่เขาจะวาร์ปอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตายแน่นอนครับอย่างนี้ โอเค คือช็อตนี้เนี่ยผมผมควรถอยนะ เพราะว่าไม่ควรเล่นต่อครับเพราะว่าเพื่อนอะไรก็ไม่มีซ้อนนะแล้วฝั่งเขาก็เยอะกว่าด้วยครับอันนี้คือ มาเจอดาซี่พอดีครับ แล้วก็เน็ตกระตุกนะครับช่วงนั้นก็เลยโดนล็อกฟรีๆไปนะ คือช็อตนี้เนี่ยผมคือคือผมหิวนะครับ คือแทนที่จะออกนะ ยังไปหิว blue อีกนะครับ ก็เลยไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับช็อตแบบนี้ ส่วน skill ulti ของนาคอสนะครับ เมื่อนาคอสใช้ ulti นะครับ นาคอสจะต้านสถานะทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะ การโจมตีครั้งสุดท้ายของ ulti นาคอสครับ จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เราตายไม่ เราตายเมื่อกี้ครับ เสีย shutdown ให้ลูบูครับ ลูบูโซโล่เลียวมาฟรีๆเลย โอเคครับ อันนี้เราก็มาฟาร์มตาม timing ปกตินะครับ คือเราไปพลาดเมื่อกี้นะครับ buff เราก็จะเกิดเท่าๆกันเลยนะ รอบนี้ ประมาณเวลาใกล้เคียงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มแดงก่อนเลยนะครับ พยายามตัด buff แดงครับ ให้ให้มันเกิดเท่าๆกับ ให้มันเกิดเท่าๆ blue ก่อน ให้มันเป็น timing ปกตินะครับ โอเค เลนล่างไม่น่าจะแตกนะครับ เล่นนาคอสนะครับ แนะนำให้ tag เลนนะครับ ไม่ว่าเลนล่างเลนบนเลนกลางนะครับ โดยโดยเฉพาะเลนกลางเนี่ยแนะนำเลยนะครับ แผ่นนี้นี่คือมาครับผม เราเสียมังกรจะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามังกรแผ่นนี้มันได้ตังค์น้อยนะครับ ป้อมนี่จะสำคัญกว่านะครับ ป้อมกับคิวเนาะที่จะได้ตังค์เยอะกว่ามังกรนะ โอเค เราเคลียร์คลิปไปครับผม แล้วก็มาเคลียร์กลางนะ เกมนี้ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ว่าผมเอาเคียวมานะ เพราะว่าผมไม่ได้จัดพลังแฝง Mark of Frost ไว้นะ Mark of Frost ก็เวลากดก็ก็ตัวแช่แข็งนะครับ ช็อตนี้เนี่ยเราถอยเลยครับ ไม่ต้องฝืนนะ เขามาเติมเยอะนะครับ อันนี้คือข้อดีของ rune level สิบครับ เออไม่ใช่ดิ rune ดูดเลือดสิบเม็ดนะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านครับ แค่เราไปดูดเลือดจับกับ creep ป่าสักนิดนึงเนี่ยก็ดีแล้วนะ อันนี้ดาซี่ใช้ ulti ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเค ยกแล้วก็ ulti เลยครับ ก็คือถ้าเราอ่าน skill เขาเป็นนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคสวย อันนี้เรา มีเคียวพอดี ถ้าถ้าผมไม่มีเคียวก็น่าจะตายอยู่เมื่อกี้ โอเคครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตรงอย่างนี้นะครับ สามารถเดินหนีไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะตี คือถ้าเราจะเดินหนีแบบนาคอสเนี่ยครับ นาคอสลินิสเนี่ยสามารถเดินผ่านตรงนี้ได้นะครับ เวลาแบบแบบจำเป็นจริงๆนะ มันเดินผ่านได้เกือบทุกตัวนะครับ มันเป็นพุ่มที่แบบว่าฝั่งนู้นคิดว่าเออ มันตายแน่นอนอะมันโดนป้อมตีแน่นอนนะ แต่ความจริงอะครับ รอดอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเทลฟิกเกอร์มามาหาเรานะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปตอดเขาหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็คือการข้อดีของการนับ skill อีกแล้วครับ การนับ skill นับ challenger นะครับผม เทลยังไม่หกนาทีนะเคียวยังไม่หายครับ แต่เราน่าจะฆ่าได้นะ เพราะเคียวของเทลมันแค่ ศูนย์จุดห้า วิเองนะ ถือว่าน้อยมากนะ โอเคครับ ให้เคียวระเบิดครับ แล้วก็สองปาดออกมา สวย เห็นปะครับ เมื่อกี้อ่ะเรากด skill สองนะครับ ปาดทั้งเทลปาดทั้งป้อมเลยนะครับ มันเป็นการกวดครับ อืม ข้อดีของ skill สองก็แบบนี้แหละครับ เลนล่างก็เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มตรง buff แดงต่อนะครับ โอเค เกมนี้เนี่ยผมจะมาพาไปเล่นเป็นสายคีด้วยแล้วกันเนาะ ดาบคีนะครับ นาคอสจะแรงมากนะครับ ถ้าได้ดาบคีนะ ล้วง carry คือชุดเดียวหายนะครับ อ้าว creep creep ไปหมดเลย นั่นไง โอเคครับ อันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เห็นอะไรก็ฟาร์มให้หมดครับ เล่นนาคอสนะ เวลา fight ก็ค่อย fight นะครับ ไม่ คือเราไม่ต้องรีบนะ โอเค เหมือนเขาจะอยู่กลางนะครับ อย่างเวลานี้เราก็เอาป้อมล่างไปเลยนะครับ ลูบูเขาไปไหนวะ อ้าว ลูบูอยู่ตรงนี้ หน้าเขาน่าจะอยู่พุ่มหน้าผมนะครับ เราสามารถฆ่าได้นะครับ เพราะว่าลูบูเขาไม่มีของกันเวทเนาะ ในช่วงต้นเกมนะ เนี่ยครับผม เฮ้ย แต่เขามาเยอะนะ ขอปาดป้อมนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เราก็ไปโยกกลางเลยนะครับ คือนาคอสเนี่ยมันเป็นตัวที่ผิวที่สุดในเกมแล้ว เวลามันโยกเนี่ย คนที่ตามไม่ทันมันก็เลยจะเป็น มันก็เลยแบบจะเสียป้อมฟรีๆนะ ช็อตนี้ผมโดนดาร์ซี่นะครับ ช็อตนี้ก็ถอยก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ fight นะ โอเค อลิสตายเลยนะครับ พี่ไอติมตายเลยนะ ช็อตนี้ อันนี้เราก็ฟาร์มไปดูดเลือดมาครับ เนี่ยคือข้อดีของการใส่ rune ดูดเลือดสิบเม็ดนะ ดูนะครับดู เอ้า ดาร์ซี่ ตายแน่นอนครับ ไม่น่ารอดนะ ต่อเทลได้แบบว่าเนี่ย ต้องถอยว่ะ เทลยิงแรงนะครับ เมื่อกี้เราไม่ควรไปโดน โดนเป็น เป็น damage ฟรีด้วยซ้ำนะ อืม ดาร์ซี่กดเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าแดงเขาดูนะ คือเราสามารถโซโล่ดาร์ซี่ได้นะครับ เดี๋ยวช็อตนี้นะครับ เราจะไปเข้าแดงนะครับ ไปดักดาร์ซี่กันนะ โอเค เอ้า ดาร์ซี่เอาแดงมาแล้ว โอ้โห กด skill หนึ่งมา คือช็อตนี้ผมพลาดนะครับ คือผมไปโดน damage ของดาร์ซี่เยอะไปนะ ก็เลยโดน shutdown ไปเลยครับ ถามว่าช็อตนี้คุ้มไหม ไม่คุ้มนะครับ โดน shutdown ไปเนี่ย มันเสียเยอะนะครับ โอเค เราก็ออกโอมิงามเลยครับ อันนี้เราไปรีบฟาร์มของนะครับ รีบฟาร์มของกันเลย เฮ้ย สวย รูบูตายนะครับ ฟาร์มฟาร์มหา Broken Spear นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Broken Spear ดิ เอาโอมิงามกับดาบพีครับ เอามา combo กันให้มันแรงๆนะ ช็อตนี้เราน่าจะเปิดของแล้วเนี่ย เฮ้ย ดาร์ซี่นะ ดาร์ซี่แหลมแบบนี้นะครับ น่าโดนมากๆนะ ตายแน่นอนนะเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม อันนี้คือช็อตที่เราเปิดของได้เลยนะ แต่ผมไม่ได้เปิดนะครับช็อตนี้นะ ผมไปเดินเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อน โอเค เราก็ถอยกลับมาเอาคองเลยนะครับ เวลาจะเปิดคองเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับ ให้ดัน creep บนลงสูงนะครับ ไม่ว่าเลนคองมันอยู่เลนไหนนะครับ ให้เราไปดัน ให้เราไปดัน creep ตรงข้ามให้มันสูงๆก่อนนะครับ แล้วมาออกไฟห้านะครับ มันจะทำให้ไฟเราเก่งกว่าเขานั่นเองครับ มาหลอดตายแน่นอนครับอย่างเงี้ย โอเค ฟึบ หนึ่งที เดี๋ยวเราไปล้วงหลังนะครับ เดี๋ยวรอ skill สองนิดนึงนะ ยก ปึ๊บ ตายแน่นอนครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับผม ฮึบ โอ้โห ไม่ได้วะ ไม่ได้รูบูด้วย เกือบรอแล้ว เกือบรอเท่แล้วช็อตนี้ ตัด buff ให้หมดเลยนะครับ อย่าให้ป่าเขามาฟาร์ม สวยสวย ชี้มันแรงมากนะครับเจ้าตัวนาครอสนะ ช็อตนี้เราเราจบเกมได้นะครับ หืมดาซี่วางไปดีครับ วางไปดีครับโดนล้อหลอกนะครับโดนล้อหลอก <laughs> ตายแน่นอนครับ อ้าวดาร์ตัวดาร์ซี่กดหนึ่งไปแล้วนะครับอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ หืมไม่ตายว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเติมเลือดนิดนึงครับเพื่อนๆดูนะครับดูดเลือดโคตรเร็วคือตีแค่สองสามทีก็คือเลือดเต็มแล้วครับจาก แบบแบบเลือดครึ่งหลอดนะ ตีสองสามตีสองสามทีนี่คือเลือดเต็มเลยนะครับ ดาซี่ดาซี่เอาเอาเอาดาซี่ เอาตายนะเนี่ยครับไม่น่ารอดแน่นอนครับดาซี่เดินแบบนี้ <laughs> เดินมาวางแบบนี้ก็ตายสิครับเพราะว่าดาซี่นะครับเป็นตัวที่ถ้า late game แล้วมันแพ้นาคอสนะครับ ถึงนาคอสจะไม่ได้เก่ง late ก็ตามนะแต่ถ้านาคอสล้วงถึงดาซี่ครับก็คือดาซี่ตายแน่นอนนะ อันนี้เนี่ยเราก็ไปล้วงเทลต่อเลยนะครับเทลกด flicker ไปแล้วนะ โอเค เอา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 เรามี ulti นะเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยปึ๊บ นี่ step จุกระดับประจำอาจารย์ เหลือไว้ทำไมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฝั่งนู้นว่า <laughs> ผมว่าเองนี่แหละฝั่งนู้นไม่ได้ว่าแต่เราน่าจะจบเกมแล้วนะครับ โอเคน่าจะจบแล้วแหละ ปึ๊บเรียบร้อย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับเพื่อนๆสามารถเม้นมาบอกได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ขอตัวใหม่ยืนเลนครับเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้อีก เอาไว้อีกสักประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่นะครับตัวใหม่ยืนเลนนะ ก็ตอนนี้ขอหัดไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย